ไอ้นี่หรือเปล่าเส้นยืดแล้วหรอ
โอ้
เมาก่อนนอนอันนี้เมาก่อนนอนเหรอ
เม้นก่อนเขานอนครับ ใช่ได้เมาก่อน
อ่านว่าเมามาตลอดเลยคุณ
ไม่ผิดไม่ผิดเพราะว่าทุกคนก็พูดอย่างนั้นแหละสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเป็นเราต้องมีเพลงใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพลงชื่อเพลงว่าอะไรคะ
Where is ความรัก
แค่อยากจะมีความรักทำไมมันยากยากแค่อยากได้แบบนี้ทำไมต้องยากยากอยากเจอคนจริงใจแค่เนี้ยยากยาก So where are you Where are you
พวกหนูโหยหาความรักกันแล้วหรอ มันเป็นเพลงแบบไหนเป็นเพลงแบบต้องการความรักหรือเพลงที่แบบว่าความรักฉันอยู่ไหนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เป็นแบบตามหาความ
ตามหาความรักคนรัก
คือเราโสดแล้วเราก็อยากได้ความรักนี่ใช่ไหม
Puppy Love
โอ้ยแล้วโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้คือใครอะไรยังไงเนี่ยใครเล่าได้บ้างเป็นตัวแทน
พี่นีโน่ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับพี่นีโน่นะคะ ก็สนุกมากเลย
เราสไตล์การทำงานมันเป็นยังไงบ้างครับมันแบบจากครั้งก่อนๆที่ผ่านมากับครั้งนี้มันแตกต่างกันไงบ้าง
สไตล์เพลงมากกว่าที่แบบแตกต่างเพราะว่ากับพี่นีโน่เราจะได้เหมือนมีแบบ
ได้ช่วยความคิดเห็นนี้ใช่ไหม ทำไมถึงกัดกันดาวเดียว รู้ดาราสาวจะเข้ากล้อง
ดาราสาว
ดาราสาว
อยากให้พี่เดากันก่อน
จริงเหรอ มีโอกาสเดาได้กี่ครั้ง ครั้งเดียว
เขามีผลงานไหม
หนึ่งครั้งงั้นขอคำใบ้คนละหนึ่งคำใบ้ คนละหนึ่งคำใบ้
อิมขอก่อนสูง
โอ้ง่ายจังเลยโอ้โห ตึกแกขั้นต่ำ180
หรอ
หล่อสูงหล่อ
ขออีกคำหนึ่งก่อน
ฉันตั้งความหวังนะแต่ฉันตั้ง
ซีรีส์
ซีรีส์
อ่ะหนูใบสี่
อ่ะพี่รู้เลยเนี่ยพี่รู้แล้วว่าใครถ้าพูดว่าสี่
อ่ะงั้นพี่เก็บไว้ในใจก่อน
จริงเหรอ
ก็สี่ไงโฟร์
ไม่เขาอาจจะเกิดเป็นลูกคนที่สี่ก็ได้เราเล่น F4 เหรอ เอ้ย F4 เหรอพระเอก MV เป็นคนที่ซูชิชอบอ่ะ เพราะว่าซูชิเขาจะเข้ามา react ด้วยอยู่แค่เรื่องสองเรื่องนะ แล้วเขาจะไม่ยอมถ้าเกิดเขาไม่ได้ดู ใคร
ชอบใครอะคะ
ซูชิก็มีชอบแบบเด็กเจมอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่อยู่ในตึกเดียวกัน
ใช่
คริสขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง
สี่
ไบ
ใครอ่ะ
สูง190
เอ้าเกือบเก้าเลยเหรอ
สูงมาก
สูงมาก
ดิว
พี่วินก็สูง
ก็มึงงั้นเราได้อะไร ถ้าเราทายถูกเราจะได้อะไรหรือเปล่า
ไบ
อ่ะคำใบ้ก็นี่มีความแบบรู้เลยว่าน่าจะเป็นใคร คิดว่าต้องเป็นคนที่ famous แน่นอน
แล้วเราจะตามหาความรักกันยังไงสำหรับเพลงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
แล้วเพลงนี้มี challenge ด้วยใช่ไหมลูกสาว
ใช่ค่ะ
โอ้ย
วันนี้จะมาสอนพวกพี่ด้วย
อุ้ย
เต้น
เป็นเจ้าเป็นคนไทยคนแรกหรือเปล่าที่จะได้เต้น
แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
ดีใจมากอ่ะถ้างั้นเราไปดูกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน
แวร์อิสความรัก
มาค่ะซูชิ
ยืนโพสหนึ่ง
โอ้โห หน้าดีมาก
ยา
อาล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 า
แค่อยากจะมีความรักทำไมมันยาก
เออ
ทำไมต้องยากยาก อยากจะคนจริงใจแค่เนี้ย
เออ
So where are you?
โอ้
Where are you?
ยากยากอู้ยากยาก
คนตาดีนะเอง
อยากรู้
จะเจอแบบนี้ที่
ชุดสวยมาก
ยากยาก
ว้าว
เร็วเร็ว
คือมาวีเดียวนะ ใจสะเทือน โอ้โห
เจ็บเขาบอกฉันเป็นระดับเจ็บแต่ก็ไม่ต้องคอนเสิร์ตคนน่ารักผ่าน
เออ หอดมากวินี่
เออ
สวยอ่ะ
หมาตรงเป๊ะ
โอ้โห ว้าว
ปีนป่ายอีกแล้วนะคะเพลงนี้
โอ้
อ๋อเป็น
ไรก็เขาวงกต
เขาโกด
เมจิเต้นดี
อะไร
ดิวคือมาแบบ มาแป๊บเดียวใช้คำว่าหลอกไปกี่ครั้ง
โอ้โห
ว้าว
ยากปะล่ะ
ติ้ง
อยากเข้าไปเลยอ่ะ อยากเข้าไปเลย ว่ามันจะยากขนาดไหน
ยากยาก
พวกเธอคือโมเดลมากอ่ะไม่รู้ว่า
โอ้โห
การโพสการอะไรอย่างเงี้ย เออ
ว้าวว้าวเป็นเครื่องไอ้นี่เครื่องจับ
ดูโตขึ้นนะ ดูแบบลุคโตขึ้น
สรุปทำดีแค่ไหนสุดท้ายมันชอบเป็นคนข้างๆ
โอ้เลิศ อันนี้คือตู้ขี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเล็กจะเปลี่ยนก็ต้องหาปกมาสีต้องไว้ใครถึงจะได้
ว้าวเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เป็นคำปะ
อาลาล่าเหรอ
ต้องรอดูนะคะ
เกมมันเร็วมาก
หอดมาก
มัน
อันนี้หา
เฮ้ยอิ่มขึ้นไปปีนเลยวันนั้น
ไม่เห็นจริงดิ ไม่ถืออยู่ข้างบนขนาดนั้น
ไม่ขออะไรมากมายแค่รักฉันเป็นคนสุดท้าย That is all I'm asking for
อุ้ยเพลงฟังง่ายมาก
เออ
แกเลิศมาก
ทำใจเอ้ย
ท่อนนี้ติดหูมากแบบยาก
เพลง mass เพลง mass
challenge มาแน่
ยายา
เออ
เออ
อ่ะ
เออ อ๋อ โอ้ สวยเกิน อะไรอ่ะ
อันนี้อ่ะ
Hot Love
V E
Oh my god
เกินเรื่องมาก
แบบนี้อันนี้มี challenge ปะคะ
กายกรรมกวางเจาเวอร์
พี่เก่งว่าก
อันนี้คือ challenge ของ TikTok ป่ะฮะ ไอตัวเมื่อกี้ LOV
อ้าว เรียกได้ว่ากลับมาโตขึ้นแบบมากแล้วแต่เพลงฟังง่าย
เพลง mass
กัน
ชอบเพลงนี้
ว้าว
กับโดเรมีอีกหนึ่ง
โดเรมี
ทำไมต้องเป็นดิวใครเป็นคนเลือกดิวมาเล่น
ตอนแรกเราก็ไม่รู้ก่อน
คือกว่าเราจะรู้เนี่ยก็คือ2 วันก่อนถ่าย MV
อ๋อเหมือนวิทย์เลย วิทย์ก็2 วันเหมือนกัน
เรารู้ได้ยังไงหรือว่า
วันถ่ายเลยนะ
เขาบอก
ให้เราเดาก่อน
เขาดาวเอา เล่นเหมือนฉันเลยเล่นเหมือนเมื่อกี้เลย
เอาเหรอยังไงคริสยังไง
เขาเดาบอกว่าfollower เยอะมากให้แค่นั้น
เอาไปแค่นั้น
แล้วก็ยากแค่นั้นแล้วก็ใกล้2 วันแล้วก็เลยถามว่าเป็นใครเขาก็เลยบอกว่าอยู่ใน GMMTV
เอาเหรอ
ให้ร้องเพลง
คือมินนี่
เอาทำไมถึงถูกอะลูก
ใช่เพราะยูบอกว่าพี่ดิวใช่ไหม
ใช่
ทำไมตอนนั้นมินนี่พูดถึงนึกถึงชื่อพี่ดิวขึ้นมา
เหมือนเรา list ออกมาเป็น option แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นพี่ดิวนะ ก็แบบพูดออกมาว่าแบบใครที่อยู่ใน GMMTV ที่แบบเคยดู
เคยดู
ซีรีส์มาก่อน
ใช่แล้วเขาบอกว่าไม่ได้เป็นนักร้องด้วยเป็นแค่นักแสดงอย่างเดียว
เอาเหรอ
แต่ก็ดีใจมากที่ได้พี่ดิวเพราะว่าแบบเป็นเกียรติมากๆที่พี่เขามาเล่นให้
อืม
ชื่อแรกที่พวกเธอเดากันใครบ้าง
เดาว่าเป็นใครบ้าง
หนูเดาพี่เจมีไนน์
พวกหนู เจมีไนน์
โฟร์
เจมีไนน์โฟร์แป๊บนึงนะเจมีไนน์ยังเป็นพี่พวกหนูอีกเหรอลูกจริงเหรอลูก oh my god หนูอายุเท่าไหร่กันบ้างนะพี่ขอโทษ
จะ18
oh my god
ปีนี้17
17อ๋อเจมีไนน์19ประมาณ18 19โอ้โห
ที่จริงซิงเกิลนี้ดูก้าวข้ามผ่านความเป็นเด็กแล้วนะ
อืม
เนาะว่ารู้สึกว่าพี่รู้สึกว่าเพลงมันดูโตแล้ว
เริ่มเริ่มแบบเป็นแบบผู้หญิงที่แบบอยากมีความ
ความรัก
เออ puppy love อะอยากตามหา
ผ่าน first love มาแล้วไง
อืม
ร้องไห้แบบว่า don't care ไปแล้วแต่ว่า
คราวนี้ก็แคร์บ้าง
เออ
หาความรักเลย
หาแล้วตอนนี้
แล้ว behind the scene นั้นคือมันเป็นแบบ green screen หมดเลยป่ะครับที่เราถ่าย
ก็มี green screen ด้วยแล้วก็
blue screen
มีเป็นซีนแบบเป็นฉากด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
มันดูอันเล็กๆก็คือต้องคลานเข้าไป
เออ
เล็กมากเหมือนเป็นแบบแค่นี้อะ
ใช่คือ
แบบ
แต่ดูแบบมีการแบบออกแบบอ่ะมันดูมีการแบบมันดูเป็นเขาวงกตจริงๆดูหาไม่เจออะไรเงี้ยแล้วเวลาถ่ายก็คือแบบเรารู้ไหมว่าเราอยากรู้ว่าเขาบีบยังไงแบบว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรกันอยู่ตรงนี้อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาจะ brief ว่าพี่ดิวจะอยู่ตรงนี้นะ เราต้องมองไปตรงนั้น
อ๋อ
แต่ว่าคือทุกซีนที่ออกแบบมาก็เหมือนแบบพยายามจะ represent ความที่แบบเราตามหาแต่หาไม่เจอแต่ว่าอยู่ที่เดียวกันก็คือวน
อ๋อวนวนวนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างงี้อืมอะไรนะลูก
ใช่แล้วหมอบอกว่าใช่
ใช่
ตามหาไง
เห่าแล้วแปลว่าไอ้นี่แหละ
แปลว่า
ปึ้งแปลว่าจึ้ง
แปลว่าปึ้ง
ฟังแล้วจึ้งฟังแล้วมันปึ้ง
เออ
อืม
ชอบเพลงที่มันเขาเรียกอะไรอ่ะ ฟังครั้งแรกแล้วมันติดหูน่าจะคำว่ายอมยอมปะ
เออ
ยาก
ยากยาก
ยาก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 เออ
คนฟังครั้งแรกน่าจะชอบแบบนี้ เพราะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น feel เหมือนแบบหลอนหัว แล้วเราจะเลิกฟังไม่ได้
ถ้าเต้นครั้งนี้ถือว่าเหมือน soft ลงกว่าครั้งที่ผ่านๆมาป่ะหรือว่า
soft ลงมาก
ใช่ไหม
แต่ว่ามันก็มีความยากนะคะ เพราะว่าเราแบบใช้เอวเยอะมาก
โอเค
ต้องเอวเลย
คือจะไปยากตรงส่วนไอเซตรงนี้
ใช่ isolate ตรงนี้
เออเป็นส่วนใหญ่
MV มีความแบบ art สูงเหมือนกันนะหมายถึงว่าแบบการออกแบบการอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเหมือนถ้าชอบอันแรกเปิดตัวคือจึ้งเลยที่เป็นยืน pose แล้วก็ค่อยๆเข้ามาทีละคนมันมีความแบบแฟชั่นสูงมาก
แต่นี่รู้สึกว่าMV ALALA เขามี signature ของเขานะหมายถึงว่าถ้าเกิดสังเกตดีๆอะรูปแบบการถ่ายรวมถึงแบบเทคนิคอะไรบางมันจะมีความเป็น signature ของ ALALA อยู่นะลองไปดูตั้งแต่เพลงแรกๆแบบ To the Top อะไรแบบเนี้ย
คืออะไร
ก็จะมีแบบ green screen blue screen อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะส่งคุณชรินมาจัดการเธอ ใช่ใช่ฉันดู pilot ที่หนูวิคิสได้เล่นอยู่นะ
เป็นยังไงคะชอบไหม
ดูมีความแซบอยู่ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น spoil ได้ไหมแต่เนี่ยก็นอกเรื่องแล้ว
ข้ามฟ้าเคียงเธอ
ข้ามฟ้าเคียงเธอ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน process ที่กำลัง workshop
แต่คือพี่คริสก็คือจะเข้ากับพี่โอมกับพี่จิมมี่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ใช่ปะคือกัดกันเหรอหรือว่าไงมันตีกันมันตีกันเหรอหรือว่าไง
พี่เป็นแบบคือในเรื่องพระราชวังของพี่จิมมี่กับหนูเขาแบบบังคับให้แต่งงานกัน แต่ว่าก็รู้ว่าแบบพี่โอมกับพี่จิมมี่ชอบกัน
อ้าว
แบบนั้นหนู
ใช่มันยากยากอะ
ยาก
มันดูมัน
มันแบบ complicated
มีฟันดงฟันดาบด้วยใช่ไหมพี่เห็น
มีค่ะฝึกตอนนั้นเลยคือถือว่าแบบก็ได้เทคนิคมาจากการเต้นด้วยให้แบบในเรื่องแบบการ balance อะไรแบบนั้น
โอ้อยากฟันบ้างอ่ะ
อันนี้พี่
คือทำอะไร
อันนี้คืออะไร
โอ้ยฉันคิด signature ของ ALALA อีกอันหนึ่งออก การปีนป่ายขึ้นไปที่สูง
ยังคงอยู่
ใช่เอาจริงฉันดูฉันรู้สึกมันมีอะไรที่มันเป็นลายเส้น
เป็นลายเส้น
เก่าแบบลายเส้นเก่าๆของ ALALA อยู่ใน MV เพลงนี้เด็กๆประทับใจซีนไหนในกองไหมตอนถ่ายตอนอะไรอย่างเงี้ย
มีซีนกล่องทอง
กล่องทอง
อันแรกเลยใช่ไหม
ก็เป็นซีนที่ตอนแรกไปเห็นเซตอะก็งงเอ๊ะใครจะ
ใครเข้านะ
ใครจะเข้านะแล้วแบบมันเป็นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเราต้องหาท่า pose ที่มันไม่ได้เป็นแบบท่า pose ธรรมดาที่เรา pose อยู่แล้วอะต้องหาท่า pose ที่แบบมันย่ออยู่ในกล่อง
อ๋อ
ใช่ mood ด้วยอะไร
ก็คือเป็นแบบมันต้อง pose ท่าที่ยากใช่ไหมครับโอเคอ่ะแล้วพี่อิมล่ะชอบซีนไหนพิเศษ
อิมหยุดอิมหยุด
พี่ดิวหล่อเนาะอิมเนาะ
ไม่เห็นคิดกันอยู่สองคนแต่เดี๋ยวเราคิด
อิม
ในความรักแล้วแหละฉันว่าเจอแล้ว
อิม
เจอละ
ลูกสาวลูกไม่ต้องหลบลูกพี่เห็นในจอ ไม่ต้องเอานะในจอหน้าหนูชัดว่าหล่อคือหล่อหล่อคือของแท้
ของแท้
หนูชอบซีนอันแรกเลยที่มันเป็นแบบว่าห้องอะค่ะมันมีประตู
ที่ทุกคน
ที่มันออกมา
คือมันเป็นประตูจริงๆเลยใช่ค่ะแล้วก็
อ๋อเข้าไปได้จริง
มันเหมือนช่องแอร์เนาะอะไรแบบเนี้ย
แต่มันเป็น slope นะคะ
อ๋อนี่คือของจริงใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ slope คือหนูคานเข้าไปเป็นนั่ง
ใช่ค่ะ
อะไรที่เธอยืนกันอะ
ก็
แป๊บนึงนะ
สูง
แล้วท่าเต้นพวกหนูคือจะเป็นแบบการคลานออกมาอย่างงี้ปะเนี่ยหรือว่ายังไง
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่อ๋อโอเค ฉันก็นึกว่าเดี๋ยวฉันไปเห็นใน T-Pop Stage เราจะแบบเต้นกันแบบออกมาเต้นแบบคลานออกมาอย่างงี้
ไม่แน่
เออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ไอ้เดี๋ยวที่คลาน
จำได้เหมือนมีใครไม่รู้ไอ้ห้องแหลมแหลมอะทำไอ้ตัวแหลมแหลมพัง
เหรอ
ใครไม่รู้
ใครเอ่ย
เมื่อกี้มือใครที่ออกมาอย่างงี้
มือมินนี่ค่ะ
แต่ว่า
โอเค
ที่จริงมีซีนหนึ่งที่มินนี่ต้องเอารองเท้าเข้าไปด้วยนะแต่เขาไม่ได้ใส่ใน MV
อ๋อคือต้องเอาเท้าอย่างนี้
ใช่
เอาเท้าเข้าอย่างนี้
แล้วมันแบบเล็กมาก
เออ
แล้วก็ใส่ส้นสูง
แต่ดูก็สามารถยอมเลยได้
เฮ้ยอันนี้ cute อะมีส
เฮ้ยหนูชอบซีนนี้
อ่า
แบบประตูแล้วก็เปิด เพราะว่า
เปิดที่แลนด์เสียคน
อันนี้ค่ะ
สนุกมาก
อันนี้สนุกมาก
ยังไงอะครับคือ
กี่ take เยโอ้ยอันนี้ก็
อะ
signature ของเธอเพลงไอ้นี่
ไม่ใช่
จ้าที่เดินกันแล้วแบบสลับสลับอะไรเงี้ยมันเป็นแบบยิ่งดูยิ่งแบบ Easter egg เบาๆกลับมา
แล้วหนูละชอบซีนไหนคะลูกสาว
เมจิชอบไหน
หนูชอบซีนแรกเหมือนอิมเลยค่ะ แต่ว่าชอบทุกซีนนะ เพราะว่ามันแบบลุ้นดีว่ามันจะออกมายังไงเพราะตอนแรกเราถ่ายแบบ
เออ เราไม่เห็นใช่ไหม
เราไม่เห็นใช่ค่ะ ตอนแบบออกมาอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยนะว่าเราจะได้อยู่ในกล่อง ใช่
มีคำถามหนึ่งได้เจอพี่ดิวไหมดูแบบไม่ได้
ได้เจอ
อ๋อเจอกันใช่ไหม
ถ่ายด้วยกัน
เออ
ใช่ใช่
แล้วพี่ดิวเขามีแบบคุยอะไรกับพวกเราไหมได้คุยอะไรกันไหม
ค่ะก็ได้ interview พี่ดิวไป
อ๋อเหรอ
พี่ดิวก็น่ารักมากเลย
เขาตลกนะที่จริงอะ
ยังไง
จริงเหรอ
ใช่ตลกแบบไม่ได้พยายามจะตลกแต่ตลก
อิมดูชอบเนาะ
อิมคือแบบ
เนาะ
ไม่ก็
ตึกเดียวกัน
ชื่นชมค่ะชื่นชม
ชื่นชมผลงานดู F4 ป่ะเนี่ยลูกดูป่ะ
ดู
สนุกเนาะ
เราดูพร้อมกันทั้งสี่คนค่ะ
F4 สนุกมาก F4 ไทยอ่ะ
สนุก
เออสนุกมาก อาลา
ลูกนี้สวยเนาะ
แค่อยากจะมีความรักทำไมมันยากยากแค่อยากได้แบบนี้ทำไมต้องยากยากอยากจะคนจริงใจแค่เนี้ยยากยาก So where are you where
Are you
ยากยากอู้
ยากยาก
อยากมีคน
สวยเนาะเลิศ
สารเบจิ
ฉีดยา
กระโปรง
ฉีดยาลูก
Are you where are you ยากยากยากต้องกี่ทีก็ไม่แค่ยากยาก
อ่ะแล้วคือเอาอยู่ทุกชุดเลยอ่ะคือเอาอยู่ทุกชุดอ่ะ
ให้เท่าไรที่ผ่านมาก็ต้อง
เฮ้ย
ตัวแม่แฟชั่น พี่ไม่กล้าใส่เลย
เฮ้ยรอบนี้ได้ฟังชัดขึ้นเพลงเพราะ
แต่เธอเอาอยู่นะโอ้ยมันเป็นสร้อย
ใช่
ใช่ก็เป็น
คอเซ็ต
โอ้
มีเหยียบกระโปรงไหมคะมีไหม
เยอะ
มีค่ะ
อันนี้ fine
หล่อมาก
และจะไม่ขออะไรมากมายแค่รัก
เฮ้ย
เขินมาก
อิมอยู่
อิม
เนี้ย
โดนจิ้มบ้างไหมอะลูกโดนหนามบ้างไหม
โดน
มันคือกระดาษเหรอ
มันคือกระดาษ
ใช่ไหม
แต่มันแหลม
แอบเจ็บอยู่นะโดนอะ
อยากมีคนให้รักทำไมมันยากยาก
สวยอะ
มีรองเท้างูด้วย
รองเท้าคือ เยอะ
อ๋อไอ้กล่องเหลืองเมื่อกี้ใช่ไหมพี่กล่องนี้ใช่ไหม
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะทำไมมันหายาก
เออแล้ว
เฉยๆแล้วมีคนรักเหมือนเขาบ้างเวลาที่ใจก็พังจิตใจก็แพ้ราคาสรุปดีแค่ไหนสุดท้ายมันชอบเป็นคนข้างๆอยู่ยากอะอยู่ยากอะ
อยู่ยากอะ
ไหนเบาแบบนี้ใส่หมูต้นมาจิตใจ
เออ
เสียงมือต้องมา
เลขทะเบียนก็ต้องหาบอกมาสิต้องไหวใคร
เพลงนี้คือ challenge ได้หลายท่อนเลยเนี่ย
น่ะ
อันนี้ก็ challenge ได้
เออ เหมือนพวกแบบ
ที่อย่าท้าทายนะคะเขาต่อตัวกันได้นะ
Thailand Got Talent อะ
คนดูอ่ะ
และจะไม่ขออะไรมากมายแค่รักฉันเป็นคนสุดท้าย
นี่หมาร้องเพลงทอมเลยนะเนี่ย
ลายประสาน
มันยากยาก
แค่อยากได้แบบนี้ทำไมต้อง
ยากยาก
อยากเจอคนจริงใจ
อันนี้คือท่าเต้นเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ต้องเด้งมา
Are you
ยากยากอู้ยากยากอยากมีคนที่รักทำไมมันยาก
inner ดีนะ
ที่ไหนนะหายากยาก
inner
Where
inner ทะลุแว่นเออจริง เออเออเออ
อิมแว่นดีนะแว่นดีนะ
เออ MV ชั้นสูงอ่ะ
ค่อยๆ fade ลงนะเพลงน่า
น่าก็คือใครเอาไม่นะขอหยุดฟีลนี้หน่อยขอหยุดฟีลนี้หน่อยขอหยุดขอเมื่อกี้ขอเมื่อกี้หน่อย
อยากให้พี่พี่ถ่ายใครอยู่
เออใครคือใคร
เริ่มที่ตัว L
เริ่มที่ตัว L ก่อน
ผมแดงอ่ะผมแดงอ่ะง่ายเพราะผมแดงมีสอง
ข้างล่างข้างล่างเป็นอิมแน่นอน
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้
เฮ้ยข้างบนยากเหมือน
เออข้างบนยากเพราะเงามืดมันมองไม่เห็น
ข้างบนยากเหมือน
แต่บีง่ายบี
อันนี้
บีคือ
แวร์อิสความรักหรือ Who are you
Who are you
ไม่ข้างบนอิม เอ้ยมินนี่ป้าไอ้ตรง L อ่ะ
ใช่
มินนี่
แล้วคนเอาอย่างนี้เอาคนฉีกขาสองคนคือ
อิมกับ
อิมกับ
เมจิ
เมจิเหรอ ก็เป็นเมจิกับคริสตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
โอเค <laughs> สนุกอ่ะเหมือนเล่นเกม ดีมากดีมากเด็กๆอยากฟังร้องสดอ่ะร้องสดให้ฟังหน่อยได้ไหมล่ะร้องสดให้ฟังหน่อย
แค่อยากจะมีความรักทำไมมันยากยากแค่อยากได้แบบเนี้ยทำไมต้องยากยากอยากจะคนจริงใจแค่เนี้ยยากยาก So where are you where are you
เออ โหดมาก ไม่คือแบบชอบท่าดีนะ
เหมือนเป็น
เออ
กล้องส่องทางไกล
ใช่ไหมกล้องส่องทางไกลส่องหาความรัก challenge ที่พวกหนูคิดไว้มันเป็นยังไงบ้างอะ
TikTok
TikTok
ก็จะเป็นเต้นนี่แหละค่ะ
อ๋องั้นสอนเลยได้ไหมสอนเลยได้ไหม
ลุกก็ได้หรือว่านั่งก็ได้
เอาเหรอ
เนี่ยเราเอานั่ง
ยังไง
คอ
รูปคอก่อน
มีความรักอันนี้เป็นท่า
อยากจะมีความรัก
ขนตา
อันนี้คือขนตาหนูใหญ่ขนาดนี้ลูก
ใช่ค่ะ
อยากจะมีความรักอ่ะไงต่อ
มันยาก
ยากยาก
มันยาก
ยากยาก
ได้แบบนี้
อยากได้แบบนี้
ทำไมมัน
มันยากยาก
ไม่เป็นอ๋อเป็น infinity
อยากเจอคนจริงใจ
เสียใจคนจริงใจ
แค่นี้ยากยาก
ก็ยากยาก
So where
หัวใจ
Where are you?
Where เอาเหมือนส่องเหมือนส่องส่องหา
เหมือนเป็นกล้องส่องทางไกล
ส่องหา Where are you
เป็น challenge ที่ต้องใช้ inner แบบ
อ่ะลองหนึ่งรอบ อ่ะพร้อมนะ3 2ไป
แค่อยากจะมีความรักทำไมมันยากยากแค่อยากได้แบบเนี้ยทำไมต้องยากยากอยากเจอคนจริงใจแค่เนี้ยยากยาก So where are you Where are you
เออ ไปฟังเพลงนี้ได้ที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างเด็ก
ก็ไปฟังเพลงนี้นะคะ ดู MV ได้ที่บน YouTube นะคะ search ว่า Where is ความรัก Where are you Alala ค่ะ แล้วก็ไปฟังเพลงนี้ได้บน all streaming platform เลยค่ะ
ๆ Yeah
แล้ว challenge เราจะต้องติดแฮชแท็กยังไงบ้าง
ก็ใช้ hashtag Alala Where is ความรักค่ะ
เย้
มาร่วมตามหาความรักกับน้องๆอาลาล่าได้
แล้วเดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมกันด้วย ที่ช่องโมเมนต์ไปติดตามกันได้นะคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเม้นท์ก่อนด้วยนะคะ